ญาติแม่บุญบ่มาหายดีบ่
โอ้ย
เออแม่บุญคู่กินนี่ให้เลยฟังด้วยแม่บุญบ่จังไดกิน
แม่บุญว่าสิให้เอาไปให้คนอื่น
อืม
แม่บุญว่าสิบ่ สิเอานี่
ได้ให้
เอานี่ไปให้คนอื่น แล้วบอกยังต่ออีกบอกว่าบ่อยากให้ชุมเจ้าเฮ็ดเนี่ยมันหนัก
อืม
เนาะ แต่ว่าถ้าบอกบ่ฟังแบบนี้บ่มาหา ขนมก็บ่ให้กินอีกมื้อนี้
อืม
แล้วก็เครื่องของที่แม่บุญซื้อมาสิเอาไปคืนวะ
ให้เลย
ให้ทั้งสองคนเอ้ยน้องเลยเครียดบ่เครียดแม่บุญบ่ บ่เครียดคือให้ซะ
อืม
หืม ให้ยังก็บ่ได้ตี
<laughs>
บ่สมโบ ทางนั้นให้อีกอีกแล้วบาทนี่ อ๋อดูข่อยบาทนี่
เอาแล้วเจ้าเฮ็ดลูกให้แล้วบัดนี้
เฮ็ดจังไดเด้มีหยังได้หยั่วบาทนี่ อ้ายบาทนี่
อืม
สิให้แม่บุญมาหาแล้วบาทนี่ มานี่แม่บุญมาแปลกๆมื้อนี้มาให้เอาให้เอาเราวะ
มาให้เลย
ลูกเฮ็ดเวียกก็หายเนาะ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุสุสุคน กะยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางสบุญก็มีเรื่องสิมาคุยกับยายสมโอหรือว่าแม่ย่าสมโอพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องที่ว่าบ่สมควรที่สิพาน้องเพิ่น ไปเรื่องที่ว่ามันบ่สมควรสิพาลูกหลานไปเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้โทรมาหาทางสบุญพ่อพี่น้องเอ้ยสิเข้ามาสั่งสอนยายสมโอก่อนมื้อนี้เพราะว่าทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศที่ได้ช่วยๆเข้ามาแหละเพิ่นบ่มัก บ่มักที่ยายเพิ่นสอนยายอันลูกหลานแบบนี้เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ทางสบุญเข้ามาแบบโหดๆแน่พ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพราะว่า จักจังว่าจังใดเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เรื่องที่ว่าสิสมควร แนะนำลูกหลานกะบ่แนะนำ แนวใดที่บ่สมควรแนะนำกะบ่อยากให้เว้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็นเรื่องบ่ดีเนาะ อ่ะจังใดก็ให้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิเข้าไปเบิ่งถ้าว่าเรายังยืนยันสิ ไปหรือว่าอยู่กะ ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นถ้าบอกบอกบ่ฟังกะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็สิ สิยกเลิกซอยน้องเพิ่นเนาะ เดี๋ยวทางสบุญสิเข้าไปคุยก่อนเดี๋ยวว่าจังใด ไป ไปโอเคบัดนี้มื้อนี้ก็เราก็มีเครื่องมามอบให้ทางน้องสมโบ อีกอยู่แต่ว่าไปคุยกับเพิ่นก่อน อืม เมื่อกี้นี่ก็สวนกับลุงเฮิมพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าซื้อเครื่องมาให้ทาง น้องสมโอแต่ว่าผู้ผู้ว่า เพิ่นซื้ออันคือว่าบานประตูเนาะ บานประตูเลยว่าวงกบมาเพิ่มเติมพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางผู้รักผู้ใหญ่ทางลุงเฮิมหันว่าอยากให้ กั้นห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้อง เพิ่มอีกหนึ่งห้องนี่ก็เป็นสี่ห้องเนาะก็สิเป็นฝั่งนั่นสองฝั่งนี่สองก็จงกลางไปลงสินะเนาะบัดนี้ ก็สิบ่ได้เฮ็ดเดียนมาสามห้องไปคือทางเพิ่นวางแผนมาแต่ว่าเรื่องตัวนี้หันทางสบุญก็ต้องไปคุยกับช่างรถเพิ่นอีกก่อนเพราะว่าตอนนั้นเราคุยถ้าถามไปนี่ว่าการห้องสามห้องนี่ทางค่าสร้างเท่าไหร่รวมเสร็จบ่รวมแต่ปลูกกะโลกับทาสี แต่ทางอ้ายเราสิเอาน้ำเท่าไหร่อ้ายเราว่าสี่หมื่นบาทเนาะ แต่หลังจากสี่หมื่นบาทนี่มีแต่สามห้องพอวันนี้ล่าสุดมาได้ ทางเอื้อยฮักลุงเฮิมเพิ่นคออยากให้กั้นอีกห้องหนึงเป็นสี่บาทนี่ ก็สิคุยกับสร้างรถเพิ่นอีกก่อนเพิ่นสิเอาจังไรกะจังว่าเฮาก็สิได้แจ้งพี่แจ้งน้องน้ำดังอีก เพราะว่าเพื่อน้องโดดสมโอก็สิใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวก็อยากให้นอนคนละห้องเนาะ แม่ย่าก็อีกห้องหนึงทั้งเอาน้อยก็ห้องหนึงเพราะว่าเราก็ เป็นชายโสด ก็ตามผู้ใหญ่เพิ่นวางแผนมาก็ตามนั่นเนาะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดเป็นจังไรที่ว่า ค่าแห้งค่าสร้างเพิ่นสิเพิ่มเท่าไรรอถ้ามาเบิ่งน้ำกันไว้พี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ อ่ะเอ่อท้องมีสบายด
เออสบายี
กินอีหยังอ่ะคือจอกเป้าอ่ะนี่
อากาศมันร้อนมัน
การห้อนบ่
แม่น
อ๋อ
กินน้ำ เย็น
อืมอืมอืม อ่ะสันบัดนี้เข้าไปก่อน เอ้า คือเขาซื้อมาคือว่าสี่บงหนึ่งบัดนี้วิหาบัดนี้เนาะ บงยืนนี่
มีหยังกันน่ะ มีหยังอัน
อืม
อันนี้บ่หมูกบนี่บ่
แมนบงกบ
แม่นบ่
โอ้แสดงมาลุงเพิ่มซื้อมาเพิ่มอีกพอเราได้คุยกับชาวบุญแล้วหาได้ป่ะทองมี
ใช่ฮะ เออ
<laughs> หาบง
แม่นเนาะ
เนาะ
อืม
แต่ว่า เราซื้อมาเพิ่มที่เราคุยคุยกับข่อยอยู่เนาะ อืม
ไปซื้อมานี่ตัวนี้น่ะ เพิ่ม อืม
อืม ผมซื้อมา พอมาพ่อเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่แต่ว่าเพิ่นเล่าเพิ่นพาไปเวียกได้ถามเพิ่นบ่ละเอียดเนาะ
เออ
อืมอืม ยังบัดนี้เขาทำไม
เขียนประมาณ
โอ้ โอ้ จากที่ว่ามีพอเพิ่มมาแล้ว กะเมื่อกี้นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้นี่เด้
โอ้แล้วซื้ออันนี้มาพร้อม
ซื้อบานประตู
ซื้อบานมาพร้อม
บานประตูบองเยี่ยม อืม
อืมครับครับ เนาะ
มานี่มานี่สบายดีก่อน เออแค่หน้าบูดเธอเฮ้ย
ชื่องอยแท้เป็นหยังอะนะ
ถึกไฟให้นั่น
บ่
บ่ เอ้ยไฟมาให้ดูข่อยนี่บ่ช่างเป็นแท้นี่ เออ
เออ เป็นหยังคือมาง่อยเงียวแท้อันนี้ บ่
อ่ะสบายดีอีกรอบเนาะ สบายดีได้หน่อยเด้อ
เลย
โอ้ย
สบายดีเหรอ
อ๋อ
เลยสบายดีแม่ตู้ ฮะ
เป็นยังคือให้นี่ ให้ให้เจ้า
บ่
บอกกูด้วยสิตีก้นให้นี่
เฮ้ยไปให้น่ะ
ให้กล้าว่าเอานี่
หน่อยบ่หาย
เอาน้อยบ่ให้
เออ
ให้ฉันให้
ไปลูก ไปให้ บ่
ให้ให้เช่าได้นี่เนาะงอยเงียวอยู่นี่
<laughs>
ย้อนยายกเมื่อก่อนยาเช้าผู้เดียวแล้วว่าโยกปั๊บลก
อืม อ๋อ
เออ
ยันยาเอาผู้เดียว
อาอย่ามาไปหาเอ้ยดูสิถามเนี่ยไว้ บอกพอทองมีด้วยพอเราทองมีเรามามดังได้นะ
แม่น มามหลังกินนี่บ่ได้อยู่
เราบริหูได้นะ
ไปให้
เป็นยัง
น้องรอเด้อสน่อยที่ตอบแทน
อืม
มีไพ่กล้าบอกมั้ย
ยันถือเจ็บ
อ้าวบาทนี่บ่มีไผกล้าเบ้าเลย
อืม เว้ารอดสิย้านไผให้
อืม เหลือตาเบิ่งบาทนี่ เออ ญาติแม่บุญบ่มาหายดีบ่
โอ้ย
เออแม่บุญคู่กินนี่หายเลย แม่บุญบ่จังไดนะแม่บุญลืมนะมึงเจ้าจังน้ำจังหายนะบอกครับ หืม
อืม
บอกบอกด้วยค่ะบอกวันเพิ่นฟังด้วยแม่บุญบ่จังไดกิน
แม่บุญว่าสิให้เงียบไปให้คนอื่น
แต่แต่
อืม
แม่บุญว่าไว้สิบ่ สิเอานี่เอาอันนี้ไปให้คนอื่น
ได้ให้
แล้วบอกยังต่ออีก หืม
เว้นบอนเพื่อนกับอันโตคนอยู่บ้านนี่สั่งเลย บอกผู้ฟังเพิ่นก็ยังสิใส่กระแจเมียยังสิไปให้ผู้อื่น
อืม แม่บุญ บอกว่าบ่อยากให้ชุมเจ้าเฮ็ดเนี่ยมันหนัก
อืม
เนาะ แต่ว่าถ้าบอกบ่ฟังแบบนี้บ่มาหา ขนมก็บ่ให้กินอีกมื้อนี้
อืม
แล้วก็เครื่องของที่แม่บุญซื้อมาสิเอาไปคืนวะ
ให้เลย
ให้ทั้งสองคนเอ้ยน้องเลย
โอ
ย่าว่าเซ็ตวะ
้
ย่าซอยดังๆอีกบาทนี้
เออ
บอกไอ้น้อยย่านอยู่บ่ไอ้น้อย ย่านอะคืนอยู่บ่
<laughs>
โอ้ยังเราได้
บู๊อย่างเลยทางนี้
แม่น โอ้
หยอกซื่อๆให้เสียเอาคืนมาให้ลูกเลยเป็นสิคืน
เนาะ ว่าแม่บุญว่าหยอกไปซื่อ
ทุมเจ้าบ่ได้นั่นทุมเจ้าอยากซอยเอาแต่ว่าแม่บุญแพงทุมเจ้าบ่อยากให้เฮ็ด
อยู่ให้ยอนะ
แนวใดมันหนักแนวใดมันหนักเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ด
แนวไหนที่ว่าเฮาเฮ็ดแต่มันบ่ดีเลยเนาะ เครียดบ่เครียดแม่บุญบ่ บ่เครียดคือไห้ซะ
อืม
หืม ไห้ยังก็บ่ได้ตี
<laughs>
บ่สมโบ ทางนั้นไห้อีกอีกแล้วบาทนี่ อ๋อดูข่อยบาทนี่
เอาแล้วเจ้าเฮ็ดลูกให้แล้วบัดนี้
เฮ็ดจังไดเด้มีหยังได้ยั่วบาทนี่ ได้บาทนี่
อืม
สิให้แม่บุญมาหาแล้วบาทนี่ มานี่แม่บุญมาแปลกๆมื้อนี้มาหายเอาหายเอาเราอะ
มาให้เลย
ลูกเฮ็ดเวียกก็หายเนาะ สร้างเป็นนี่ดีเลยบุญนี่ตายฝ่าลุงเนาะ
<laughs>
อืม แม่บุญแพงเนาะแม่บุญมาได้นั่นแม่บุญชอนอยากให้ชุมเจ้าฟังหั่นแหละ กะเว่า
แม่น
ครูเพิ่นซื้อ ย่าก็สอนให้บัดนี้
ก็บ่อยากให้เฮ็ดแนวมันหนักเนาะ
อืม คือแบบบานใหญ่นี่ได้เพิ่นอยากย่อน้องหลอดกับสมโออันข่อยมันนักแหละเพิ่นย่ออยากได้
ย่อเป็นแล้วมันหนัก
มัน
ถ้าว่า
มันก็ใหญ่เนาะ
ถ้ามันตกหรือว่ามันใน ลงไปแหละมันสิแตก
มันแตก
แม่น
ก็เสียหายไผ
นี่ได้โลกนี้แล้วนี่เสียหายกะ
แม่น
พอต้องเพิ่มเราก็เป็นคนซื้อมาเนาะแล้วก็สิมาให้เติมอีกนี่
แม่น
คือวงกบนี่กับน้องเพนนังเมื่อกี้นี่ข่อยก็เลยให้ว่าบ่ให้นัง
จะหาของแนวใดมัน
มันสีมันเป็นร่องนี่เด้
อืม มันมันนั่นเป็นร่องอันนี้มันบางๆในร่องนี่นะ
แม่นแค่เฮาคมนั่นว่านั่นกะ
น้อยเดียวก็แตกนะ
แม่นเพราะเพิ่นกรีดลายเด้
แม่น
คือแบบนี้ก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดว่าให้อาญากับอาวเฮ็ด
หนักแห้งนี่แหละแต่พอเหิมย่อก็ยังสั่นบึนๆเลย
แม่นมันหนักอันบานนี่นะ
บานนักได้หนาแปดสิบผู้ หนาแปดสิบความยาวสองเมตรผู้เนาะ
แม่น
แต่นี่ยังบ่พอได้ไปย่อนั่นอีกสองไอ้น้องอีก
ย่อหยังย่อ
ย่อนาบง
เลี้ยงไว้
บงกบยืนมัน บอกว่าอย่าเฮ็ดว่าแม่บุญบอกบ่ฟังแบบนี้บ่มาหาหรอกบัดนี้ว่า
อืม
มื้อมื้อแรกมื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าบ่มาว่า รถมานางรถงอยน้ำตาคือเกลือเข้าบาดนี้เครื่องของแม่บุญซื้อมาแม่บุญก็จะเอาไปซอยคนอื่นว่ะ
เครียดบ่แม่บุญว่าซั่นน่ะเครียดบ่ บ่ได้เครียด
อืม บัดลูกสาวข่อย
เนาะ
บ่นะแม่บุญบ่ทำนี่ก็เครียดดีบ่เครียดแม่บุญบ่
ตอบไปดู
ฮะ เครียดบ่
เครียดบ่
ให้แม่บุญมาหาอยู่บ่บัดนี้ ก็ให้ค่ะมิดมาค่ะสำหรับแม่บุญมา
อืม อืม โอ้ยลูกสาวลูกชายข่อย
เป็นข่อยเป็นโทษเป็นหนี้แล้วข่อยบาทเลยเฮ็ดให้ลูกไห้แล้วมื้อนี้
เออ โอ้ เนาะ
อืม อ่ะดีกันบ่ให้ดอกบาทนี่แม่แม่บุญบอกเราฟังความแม่บุญเด้อวันนี้เด้อ โอเคว่าซั่นบ่ เอออ่ะดีกันเฮาวันนี้ เออเยี่ยมบาทนี่เยี่ยมเลย
เออเงียบเบิ่งเงียบเบิ่งเออเงียบเงียบเงียบ
เออ อ่ะมาดีกันเฮา เออโอเคบาทนี่
นั่นแหละ แม่บ่ได้ให้คือแม่บอกแม่อยากให้
อืม
ย่านทิพเจ้าเห็นนักเนาะ
แม่น
ก็บ่อยากให้เห็นนัก
หนึ่งมาบ่อยากให้เฮ็ดหนักสองมาก็ยันมันเสียหายของเฮาตัวใดที่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดลูกเด้อ
แม่น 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 แม่น
เออแม่บอกนี่คืออยากให้ชุมเจ้าเชื่อฟังก็บ่อยากให้มันเสียหายของเฮา เพื่อผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้แล้วมันล่ำสี่ห้าพันกีบ บาทหนึ่งก็บ่แม่นถึกๆเนาะ
แม่น
นั่นแหละ แม่บุญก็หิวข้าวแน่มาลูกบ่พังความก็ใส่เลยเมื่อกี้นี้
<laughs>
ไปบอกเจ้าบ่ให้กินด้วยถ่าแม่บุญเนาะ
ยันแต่ลูกตะลานบ่ได้เนาะ
อืมยัน
เออ
ฮะ โอ้ชิโรกมีให้กินเออ
เรื่องมี โอ
อ่ะโอเค้ได้สบัดนี้อ่ะนี่ไม่แม่บุญน่าจะดีกันนะเฮาบัดนี้
เออ
<laughs> เออยิ้มนะบัดนี้เฮ้ย
เออ
อืม อ่ะ
ยันแม่บุญบ่เข้ามาหา
แม่นเมื่อกี้นี่ก็คือ ทางสาวนวลเพิ่นได้มอบเงินสมทบซอยหนึ่งหมื่นบาทเนาะ
อืมหน่อยหน่อย
คุณยายอยู่ฝั่งไทย แล้วเราถามว่าทางสบุญมีหยังเดี๋ยวบ่ทางสบุญตอนนี้ก็มีอยู่แต่ว่ามีเฉพาะซื้อเครื่องไว้ก่อน แต่ยังบ่กล้าสรุปว่ายังเหลือเท่าไหร่
แม่น แม่น
พอเครื่องนี่ก็ยังพวกอันลูกแก้ว
ยังหลาย
ลูกแก้วแล้วก็เด็กเส้น
แม่น
แล้วก็ปูนอีกต้องให้สร้างคนว่าเบิ่งปูนก่อนว่าใช้ได้หรือบ่ได้เนาะ
แม่น แม่น
ปูนนี่ก็โดนแล้วนะถ้าจบจากหลังตัวนี้แล้วหันเฮาก็สิฮู้ว่ามันสิเหลือเท่าไหร่
แม่น
เฮาก็สิได้แจ้งพี่แจ้งน้องอีกทีนึงไปพี่น้องเอ้ย ไปใช่แม่บุญมีเครื่องมาให้อยู่ท้ายรถผุนไปนะให้เอาน้อยเด้อตัวนี้แม่บุญห้ามเลย
ตัวนี้จับบ่ได้เลยตัวนี้
ตัวนี้จับบ่ได้เลยถ้าตกนี่แตกทะ
หนัก หนักตัวนี้
ประกอบบ่ได้เลยตัวนี้
ไปไปเบิ่งไป
ไปไปเบิ่งไปไปเอาน้อยไป
ไป
ไม่ได้ยืนเบิ่งเอาน้อยแหละแม่ทางพ่อมีแหละจะชุกให้
แม่น เพราะว่ามันหนักตัวนี้น่ะ
มันนักแห้งตัวนี้ เนาะเป็นกล่องเลย
แม่นอยู่ทั้งลูกๆก็อยากซอยเนาะแต่ว่า
อืม ผู้อยู่ว่าชุมเจ้าขยันชุมเจ้าอยากซอย
คงได้มันหนักก็บ่บ่เฮ็ด
ไปบ่แม่บุญ
แมน ฮะ
ขายได้บ่มาพอมาเออให้แม่เปิดไป
ไปแม่บุญเปิดมา โอเคแน่
นี่
เป็นแก๊สแบบนี้มันนักความสามารถของเจ้าอ้ำ
หนัก แม่น
พี่แต่ว่าให้พอต้องมีขึ้นไปชุกให้เอาน้อย
เดี๋ยวกันเด้ออึ๊บ
โอ้ <laughs> ส่งขาดเป้าเพียงนะเนาะ
หนักนะตัวนี้
เอาเธอละแก้ได้น้อยเด้อเดียนไว้ เดียนไว้อันเทินกันแถวละสามแก๊ส ผู้ไว้ในผู้ รักษาดีๆได้ก็เจ้าไปขาย <laughs> ง่ายคือยังเลยนี่
เนอะ ขอลักเอาไปได้นี่เนาะ
แมน อืม
แก๊สละเท่าไหร่ก็เกือบ
แกละสามร้อยบาท
สามร้อย สามร้อยบ่
แม่นแกละสามร้อยบาท
แก๊สละสามร้อยนะ โอ้
แก นักไว้หน่อย บ่
โอ้ไอ้นกไอ้น้อยไม่ไอ้นั่นเรายังแบกได้นะ
เนาะ
<laughs>
บ่ทันวะ อ่า อืม ลูกแก้วเป็นลายอันใดยก
อยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งบ่ลายมัน
จะเบิ่งบ่แกเบิ่งดูค่ะ
อยากเบิ่งลายมันเดี๋ยวพอจะแกะเบิ่งนะ
อืมอ่ะขึ้นไป อืม อืม
เป็นลายแบบนี
ลายแม่บุญเลือกแล้วนี่นี่
้
ใน
งามบ่
เป็นลายแบบนี้นี่
อื
งามบ่
ม งามเพิ่นว่าเนาะ
เป็นลาย
อ่า
ลายมีอย่างก็เป็นลาย
ไปกลับแล้วบ่
เมื่อแล้วบาทเนี่ยเมื่อป้าเด้อ
โอ้ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โอ้ยโอ้ยคือโจรนะบัดนี้เนาะเปลี่ยนมาคนละคนเลยบัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่
เออ
อ่าสั่งเป็นแท้นี่
โดยโดย
ซื้อลูกแก้วมาให้ทั้งลูกๆเนาะ
แม่
เออดีใจน้ำหลาย
เป็นสีห้องลายอย่างก็ตัวนี้บ่
แมน
เออทีแรกมา
ลายหง
ได้หง
ทีละขั้น
ลาย
เนาะ
ตอน
หงเนาะ
ไปเอิ้นได้หงเนาะ
แม่
งามงามงาม
อืม
ลายนี่
อันนี้เลยกลับ
แมน
มันก็
ป้ากันเด้อ
โดยโดยอันค่อยไปค่อยมาเด้ออย่าให้คนอื่นแซง
โดยโดยสบายดี
แม่ เป็นพูดเขาได้เนาะ
ฮะ
เพื่อไปเพื่อมารถน้อย
แมน โดยโดยโดยไป
เอาไว้เอาก้อนบ้านนี้
อ่า เป็นได้หง
เก็บไว้
อืม นี่แล้วที่แม่บุญบอกชวนก็แม่บุญยังเมื่อยกว่าชุมเจ้าแล้ว
เพิ่นไปหันไปนี่
แม่
อืมสิบ่มีเวลากินข้าวเลยแม่บุญนี่
ยังหลายเรียก ยังหลายเรียกหลายงาน บางมื้อนี่ไปจะลืมมากินข้าว
ลูก อืม
เออ
เขาเขาบ่คิดอย่างสำนักมีแต่ไปตลอด
โอ้ย
กระเพาะได้สิขึ้น
โดย
ยายยังยกบ่ได้นัก
โอ้มันหนักได้
เพราะว่าหกอันพูไม่แก๊สนะ
แม่น
มึงรู้ด้วยนะ
เออจมแล้วน้ำไอ้นั่นยัง
พอบรรทัดฝนตกยายกินนี่
หากระตก
ไปนั่งไป
ไอ้นั่นหากระเซ้า
อืม
แล้วยายหักแหละ
พวกเขาเดียนไม่ได้ผู้เดียนน่ะสามแถวได้ยาย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้ในได้ยังว่าฝนตก
นี่ก็ได้นี่ช่องนี่ก็ได้นี่ ช่องเงินขังมกบนี่ โดยโดยนี่แหละ
เอาเอาทางนั่นแหละมันจะเห็น
ฝนตก
อืม
มันเสียเอาไว้เออไว้
โดยโดยใบในพุ่นน่ะ
ลุกกลางคืนอย่างเดียวเห็น
แมน
กลางคืนก็ให้นอนได้ลุกเมื่อมาก็ลุก
เพราะว่าพวกบรรดาบงกบนี่
อัน ไอ้นั่นไว้อยู่บ่แม่นบ่อันไอ้ลวดตะข่ายนี่เกาะไว้อยู่มัน
โอ้ยแต่ค่ายก็คือว่าว่าตรงนี้ขนาดกำแพงเพิ่นยังปีนขึ้น
ยังปีนขึ้นได้เนาะ
ลุกไปไว้ให้หน่อย
แมน
ไปมาพี่
อืม
มึงได้ประโยชน์ได้หันเอาเจ้านานไว้น้ำลังก่อน
อ๋อไอ้น้อยมันสิ
เออ
โอ้ยโอ้ยโยนตะกะก่อน
ตกนั่น
ได้อยู่ได้อยู่
กล้องมันนั่นเออ
ขาเขา
ถึกฝน
ไปมือโจมเนาะ
เอาคนขาแกหน่อยวะ เอาพวกนี้
อืม อ่า
เออ
ของหันมานี่
เอามาไป บนตาลูกแม่ก็ตื่นเดียวกัน
อืม
เห็นเนาะ
แม่น
นี่มาที่เขา
โอ
มาหน่อย้
ซื้อมาสามร้อยเป็นไปขายสองร้อยนี่ก็ห่วย
มีปะ โอ้เอาบ่มี
สบุนคนหนึ่งแล้วสิซื้อต่อ อืมนั่นแหละก็ได้ทำไป
เออเอามาตัว เอามาตัวอันที่ธนาคาร
บ่ผู้ซื้อเลยเนาะ
อืมเป็นไปขายอยู่ห้านก่อสร้างนี่ก็ห่วยเรียบร้อยแล้วได้นี่ อ่า
เป็นแต่ตอนนั้นแน่
เดี๋ยวเคลื่อนกันก็ได้โดย
เออเพิ่นขึ้นแล้ว
อ่ะ อีกแก๊สหนึ่งบาทนี่
แต่น่ะก็ยังลุกเบิ่งอยู่เรื่อยยัน
อืม จะนั่งบ่
โดยสงสงไปได้สมาเฮ็ดบ่บอกเออว่ามื้อนี้สิมายังช่วยหมอยอยู่
ฝนตกเนาะ
โดย
เออเพิ่นจะเอาใส่ใส่
อ่าหรือว่าเครื่องคองตอนนี้พวกบานพวกวงกบก็ถือว่าครบ
โดย
แล้วก็บานประตูนี่ทั้งนุ่งเพิ่มแล้วก็ขยอยซื้อมานำแล้วลูกแก้วก็มาได้ ได้แล้วพกแก๊สหรือว่าพอแล้วตัวนี้เนาะ
โดย
ฮ่า นี่ละยายรักษาดีๆได้นี่ นี่แหละคือแบบนี้แหละคือนักแบบนี้แม่บุญก็บ่อยากให้ลูกๆย่อ เนาะ บ่ดีบ่แม่บุญแพง ทำบ่แพงบ่ได้บอกได้ให้เฮ็ดเวียกกันแบกบอกแบกไม้ไว้นะเพิ่นเอิ้นบ่คนเพิ่นสั่งอันนั้นน่ะเด้อ
แม่นแหละแม่นแหละ
เออ อ่ะสบาย ก็ขอโทษเนาะยายเนาะคิดแต่ช่างนี่เพิ่นให้เฮ็ดเวียกหนักเลยเนาะคนแพงนี่ให้แต่นอนเพิ่นว่าเนาะ
โดย แม่นแหละ
อ่า
อันนี้เพิ่นแพงเพิ่นยังบ่ให้ยอหนักอันนั้นหนักอะไรเนี่ยยอยังบ่ยกขึ้น
อืม อ่าขนาดยายยังว่าหนัก
พอเฮิมยังยอยังสั่นสดเลยล่ะ
เราย่อคนเดียวแล้วบ่
ยอกับไอ้หน่อยแน่กับขน่อยแน่
หาน อืม บาดนี้ยังไอ เด็กเส้นบาดนี้เนาะเด็กเส้นกับทางเฮารับผิดชอบเด้อเด็กเส้นเทคาน
โดย โดย
ถ้ามี ทาง YouTube ทางทีมงานของเฮาด้วยว่าทีมงานอื่นเพิ่นมาถ่ายเนาะ
โดย
ขาดหยังบาดนี้พอเพิ่นถามว่าเด็กเส้นมีแล้วบ่บอกว่าทางสบุญมีแล้วเด้อหรือว่าทางแม่บุญเด้อนางเด้อ
โดย
เด็กเส้นเทคานเพิ่นเอิ้นพอเด็กเส้นนั่นก็ห่วยถ้ารวมหมดแล้วเฮือนนี่ตกสองล้านก็ยังบ่ได้พอได้ยายเอ้ย
เทข้ามไปได้บ่แม่บุญ
แม่เทคานนี่เทคานเพิ่นสิตั้งนี่เด้วงกบวงกบนี่เด้สองคานพุ่น คานคานดุมนี่แล้วก็คานเทิงขึ้นอีก คือเฮือนน้องปูปลานี่ เนาะ มันก็มันใช่น้อยๆตัวนี้ อ่ะตั้งแม่บุญชี้ให้เบิ่งบินก่อนเพิ่นเอิ้นแก๊สหนึ่งมัน เท่าไหร่ก็สามร้อยแต่ว่าเพิ่นลดให้แก๊สละสองร้อยเก้าสิบ
โดยลูกสิบบาท
แม่น ลดสิบบาท นี่เด้ บ่อยากแจ้งเนาะ นี่ไอ้ ทางสบุนสิให้ปลาลุงเบิงแก๊สละสองร้อยเก้าสิบ
อืม รวมทั้งเบิดเลย
บัดรวมทั้งเบิดนั่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท รวมหกแก๊สนี่
โดย
เนาะ อ่ะมานี่นี่แต่ว่าทางแม่บุญไม่ได้ซื้อขนมมาให้เจ้าไปซื้ออันหมากนี่กินเด้อ อ่ะ
โดย
จะซื้อยังก็ได้นี่เงินแม่บิ่งก็พอเพชรแต่เพิ่นฝากไว้ได้แม่บุญเนี่ย
โดย
อ่ะ ให้เจ้าขอขอบคุญขอบคุณแม่บิ่งกับพ่อเพชรที่ซื้อลูกแก้วมาให้เนาะนมมือขึ้นทางเบิดแหละเนาะ
ขอบคุณขอบคุณน้ำลายแม่บิ้งกับพ่อเพชรที่มาเป็นหุ่มภูมิไส้ทั้งทานทั้งสองให้ลูกก็
โดย
อืม
ขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง แม่บิ้งกับพ่อเพชรช่วยลูกสลานมาสำใดก็ขออะไรกับคืนร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
สุขภาพแข็งแรง
คือ คือแม่บุญคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง แม่บุญช่วยลูกสลานมาสำใดก็ขออะไรกับคืนร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
น้อย
ขอบขอบใจหลายบุญคำบุญสู้ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง ผู้ทานสักทองที่มันเป็นสะพานบุญให้ลูก
หลาน
ให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง แม่ปิ้งกับพ่อเพชรช่วยลูกสลามสำใดก็ขอให้ได้คือและเท่าวันเท่าสาธุ แม่บุญคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแม่บุญช่วยลูกสลามสำใดก็ขอให้ได้ก็คือและเท่าวันเท่าเด้อสาธุ
น้อย อ่าเนาะ
สาธุอ่ะ
มีแต่ให้ยายแหละฝากขอบอกขอบใจแทนลูกๆหลานอีกเทื่อนึงเนาะ
เนาะ
พอแต่ละเทื่อกับมีแต่เล็กๆเพิ่น
ขอขอบคุณขอบคุณกับแม่ตู้เด้อ โทรไปลาให้ดูดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
เอิ้นเพิ่นมาลูกก็ได้เนาะทางอัน
แม่น
เรียกว่าเอิ้นแม่บิ้งพ่อเพชรก็ได้เนาะ
เออแม่ตู้ล่ะ
เมเมตู้นี่
แม่ตู้ แม่ตู้
ใช้บ่ทางเฮาบ่ตะ
พอเพชรตั้งหากบ่
เห็ดว่า
หากเนาะ
บอกเพิ่ม
โดย ทางเฮานี่คือแม่บิ้งกับพ่อเพชร
ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อให้ร่ำให้รวยให้คุณคำบุญชูเด้อไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย คำบุญชูไปทางใดก็ขอให้มีคุณภาพซื้อตาร่ำให้รวยขอขาดสาธุ
โดย
เนาะ
อ่ะมีแต่ว่า ได้ลูกแก้วมาแล้วบัดนี้ มีแต่รอถ่าไอ้เด็ก ถ้าได้เล็กมาแล้วก็มีแต่ งบค่าสร้างบัดนี้เนาะ
แม่น
ค่าสร้างมาได้เท่าไหร่ทั้งเฮาก็จะได้แจ้งพี่แจ้งน้องก่อนโดยตอนนี้ทางสบุญมีแล้วหนึ่งหมื่นบาทเนาะ
แม่น
ทางสาวนวลเพิ่นได้มอบให้ทางสบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องเลยเพิ่นว่าจะฝากให้สบุญเป็นคน
อืม
เก็บไว้เพิ่นว่าถ้ามีอย่างเพิ่มเติมเพิ่นก็จังว่าอีกเทื่อนึงเนาะ
เนาะ
อ่ะจังไรกะทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่ทุกๆท่านเด้อที่เขามาสุดซอยทางน้องสมโอกับน้องดอดแล้วก็แม่ย่าเพิ่นเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือทางเอ้ยบิ้งกับไอ้เพชร ที่เพิ่นขอทางสบุญมาแต่ทางเฮาก็สิคุยกับย่าอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
เรื่องตอนนั้นที่เอ้ยกับไอ้เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นขอหยังมา อ่ะจังใดกะเฮากะสิได้ขอลาพี่ลาน้องไปเลย จังใดกะเนาะสบายดีเด้
แม่น
สบาย
โดย
อเนาะ
ดี
สบายด
โดย
สบายเดินทางปลอดภัยเด้อแม่บุญเดินทางปลอดภัย
ี
อ่า
เด้อแม่บุญ
ปา
โดย